ในวันนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโปจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เสียงฝีเท้าที่สั่นสะเทือนพื้นป่ากลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครลืมได้ อะไรคือพลังที่ทำให้ช้างยักษ์หยุดนิ่งต่อหน้าความสงบของท่าน และเหตุใดเหตุการณ์นั้นจึงกลายเป็นตำนานที่ผู้คนยังกล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้ แสงแดดยามเช้าสาดลงมาบนป่าเขียวชอุ่ม เสียงนกป่าดังประสานกับสายลมที่พัดผ่านยอดไม้ พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโปเดินด้วยจิตสงบ ผ้ากาสาวพัสของท่านไหวเบาๆตามแรงลม เส้นทางในป่าวันนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืน เสียงใบไม้แห้งดังกรอบแกรบใต้เท้า ทุกย่างก้าวของท่านเต็มไปด้วยสติ แววตาท่านนิ่งสงบเหมือนผิวน้ำที่ไร้คลื่น แต่ในความเงียบสงัดนั้น มีเสียงหนักๆก้องมาจากที่ไกล เสียงเหมือนต้นไม้ถูกชน เสียงเหมือนพื้นดินสะเทือน พระอาจารย์หยุดเดิน ท่านหันหน้าไปทางเสียงนั้น ดวงตาท่านมองทะลุผ่านแนวไม้ กลิ่นดินผสมกลิ่นสาบสัตว์ลอยมาตามลม จากเงามืดของป่า ร่างใหญ่สีเทาเคลื่อนออกมาอย่างช้าๆ ช้างตัวมหึมา งวงของมันเบี่ยงเบาๆเหมือนกำลังสำรวจสิ่งแปลกปลอม พระอาจารย์เปลี่ยนยืนนิ่ง มือท่านประสานไว้หน้าผาก ริมฝีปากขยับเบาๆเป็นเสียงภาวนา ดวงใจท่านเต็มไปด้วยเมตตา เสียงลมหายใจของช้างดังชัดเจนขึ้น ดวงตาของมันแดงระเรื่อ ฝุ่นบนพื้นเริ่มฟุ้งกระจาย ฝูงนกบินหนีขึ้นฟ้า ลมหายใจของพระอาจารย์ยังคงสม่ำเสมอ เสียงหัวใจท่านเต้นช้าแต่มั่นคง ในขณะนั้นความเงียบในป่าถูกกลืนไปด้วยเสียงคำรามต่ำ ช้างก้าวเท้าเข้ามาใกล้ทีละน้อย ใบไม้บนต้นไม้สั่นไหว ดินใต้เท้าสั่นสะเทือน สายตาของทั้งสองประสานกัน ชั่วขณะนั้นเหมือนเวลาหยุดนิ่ง พระอาจารย์เปลี่ยนยกมือขึ้นอย่างสงบ ท่านเอ่ยเสียงเบาเหมือนลมผ่านใบไม้ จงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งหลาย แต่ช้างยังคงเดินเข้ามา เสียงก้าวเท้าดังหนักแน่นขึ้นทุกขณะ แสงแดดส่องต้องผิวของมันจนแวววาว เงาของร่างใหญ่ทาบลงบนร่างของพระอาจารย์ หัวใจของผู้เห็นเหตุการณ์เต้นแรง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เสียงนกเงียบลงราวกับธรรมชาติกลั้นหายใจ พระอาจารย์ยืนอยู่ตรงนั้น ใต้เงาของสัตว์ใหญ่ที่ก้าวเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง เสียงลมหายใจของช้างดังก้องในป่า กลิ่นโคลนและกลิ่นหญ้าสดแผ่ซ่านอยู่ในอากาศ พระอาจารย์เปลี่ยนยืนนิ่ง แววตาของท่านไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อย ท่านมองสัตว์ใหญ่ตรงหน้า ราวกับมองเพื่อนเก่าที่กลับมาพบกันอีกครั้ง แสงอาทิตย์ลอดผ่านยอดไม้ตกกระทบลงบนงาของช้าง สะท้อนเป็นแสงแปลกตาราวกับแสงนั้นมีชีวิตของมันเอง เสียงหัวใจของธรรมชาติดังไปทั่ว ไม่ใช่แค่เสียงลมหรือเสียงนก แต่เป็นเสียงของการมีอยู่ เสียงที่สะท้อนถึงความจริงอันลึกซึ้ง ช้างหยุดนิ่ง งวงของมันเบี่ยงไปมาเบาๆ ฝุ่นบนพื้นลอยขึ้นตามแรงขยับ พระอาจารย์เปลี่ยนหลับตาชั่วขณะ มือท่านยังคงพนมอยู่ รอยยิ้มบางเบาปรากฏบนใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อ ในความเงียบนั้น เสียงภายในใจของท่านดังก้อง สรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงแม้ชีวิตเองก็เช่นกัน ช้างส่งเสียงต่ำอีกครั้ง เสียงนั้นสะเทือนใจคนที่ได้ยิน แต่พระอาจารย์กลับยังคงสงบ ดวงตาท่านเปิดขึ้นช้าๆ แสงแห่งเมตตาแผ่กระจายออกมาจากสายตาคู่นั้น ลมในป่าหยุดพัดไปชั่วขณะ ราวกับโลกทั้งใบกำลังเฝ้าดู ความเงียบที่หนักอึ้งปกคลุมทุกสิ่ง จนแม้แต่เสียงหัวใจของคนก็แทบไม่ได้ยิน พระอาจารย์เปลี่ยนเอ่ยขึ้นด้วยเสียงนุ่ม เจ้าช้างเอ๋ย หากเจ้ามาเพราะความกลัวจงสงบเถิด หากเจ้ามาเพราะความโกรธจงวางมันไว้ คำพูดนั้นเหมือนลมอ่อนๆที่พัดผ่านใจสัตว์ใหญ่ ช้างหยุดนิ่งอีกครั้ง แววตาของมันสั่นไหวเล็กน้อย มันยกงวงขึ้นราวกับลังเล พระอาจารย์ยิ้ม ท่านมองตรงไปในตาของมัน ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูของใคร มีแต่ผู้ที่ยังไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเท่านั้น เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที แต่กลับรู้สึกยาวนานราวชั่วชีวิต เสียงหัวใจของช้างดังสอดคล้องกับเสียงลมหายใจของท่าน ทุกสิ่งรอบข้างหยุดนิ่งในความสงบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่แล้ว ลมหอบหนึ่งพัดแรงจากทิศเหนือ ใบไม้ปลิวว่อนฝุ่นคลุ้งเต็มอากาศ เสียงแตกของไม้แห้งดังขึ้นจากด้านหลัง ฝูงนกที่เกาะอยู่บนต้นไม้บินหนีขึ้นฟ้า ช้างสะดุ้งเล็กน้อย สายตามันเปลี่ยนไป ความสงบเมื่อครู่กลายเป็นความสับสน เสียงคำรามต่ำดังขึ้นอีกครั้ง พระอาจารย์ยังคงยืนนิ่ง ท่านก้าวเท้าเข้าไปใกล้หนึ่งก้าว ไม่เร็วไม่ช้า ราวกับทุกการเคลื่อนไหวมีเจตนาเดียวคือ เมตตา ลมหายใจของท่านสม่ำเสมอ เสียงสวดเบาๆหลุดออกมาจากริมฝีปาก เป็นบทภาวนาที่กล่าวถึงการให้อภัยและการปล่อยวาง ช้างมองท่าน ดวงตาของมันมีประกายแปลกๆ ราวกับระหว่างสัตว์ใหญ่กับมนุษย์ผู้สงบกำลังเกิดบางสิ่งที่ยากจะอธิบาย ผู้คนที่อยู่ไกลออกไปไม่กล้าเข้าใกล้ ทุกสายตาจ้องมองเหตุการณ์ตรงหน้า ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกล้าส่งเสียง เวลาผ่านไปช้าเหลือเกิน แม้แต่เสียงลมก็เหมือนจะหยุดหายใจ พระอาจารย์ยังคงภาวนา ท่านไม่หลบไม่หนี มีเพียงรอยยิ้มและแววตาที่เปี่ยมด้วยความกรุณา และในขณะนั้นเอง ช้างส่งเสียงร้องยาว เสียงสะเทือนทั้งป่า เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด ราวกับมันต่อสู้กับบางสิ่งในใจตัวเอง พระอาจารย์เปลี่ยนหลับตา ดวงใจของท่านสงบ มือยังพนมอยู่แนบอก แสงแดดยามสายสาดผ่านใบไม้ ตกกระทบที่ใบหน้าของท่านอย่างนุ่มนวล ชั่วขณะที่เสียงทุกอย่างดับลง ธรรมชาติทั้งป่ากลับมาเงียบอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านอย่างแผ่วเบา และเสียงระฆังจากวัดไกลๆที่ดังมาตามลม ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ยืนอึ้ง ไม่มีใครเอ่ยคำใด เพราะทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง พลังแห่งความสงบ พลังที่แม้แต่สัตว์ใหญ่ยังต้องหยุดนิ่ง เวลาผ่านไปช้าๆ ช้างค่อยๆลดดงวงลง สายตาของมันเปลี่ยนเป็นอ่อนโยน ราวกับเข้าใจสิ่งที่พระอาจารย์ต้องการสื่อ มันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายอึดใจ แสงอาทิตย์เคลื่อนผ่านยอดไม้ ตกกระทบลงบนพื้นดินเป็นลวดลายแห่งแสง เสียงธรรมชาติเริ่มกลับมาอีกครั้ง นกเริ่มส่งเสียงร้อง แมลงเริ่มขยับ สายน้ำไหลรินตามลำธารใกล้ๆ ผู้คนเริ่มกล้าเดินเข้าไป แต่ละคนยังคงนิ่งเงียบ ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายความรู้สึกนั้นได้ มีเพียงความสงบที่แผ่ไปทั่วหัวใจของทุกคน ช้างยืนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆถอยหลัง ก้าวช้าๆเข้าไปในแนวป่า เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังเบาๆ จนกระทั่งร่างใหญ่หายลับไปในความเขียวขจี ท้องฟ้าเหนือป่าเปลี่ยนเป็นสีทอง แสงสุดท้ายของวันทอดผ่านยอดไม้ กลิ่นดินกลิ่นใบไม้กลิ่นชีวิตแผ่ซ่านเต็มอากาศ ทุกสิ่งเงียบงันแต่เต็มไปด้วยความหมาย ไม่มีใครรู้ว่าความเงียบนั้นคือการจากไป หรือเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านของธรรมชาติ แต่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ต่างรู้ในใจว่า วันนี้คือวันที่ไม่มีใครลืมได้ตลอดชีวิต สายลมยามบ่ายพัดผ่านป่าอีกครั้ง กลิ่นหอมของดินหลังฝนลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ เสียงแมลงเริ่มกลับมาขับขาน ราวกับโลกกำลังหายใจอีกครั้งหลังจากช่วงเวลาแห่งความนิ่งสงัด พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาทีโปยังคงยืนนิ่ง เงาร่างของท่านทอดยาวบนพื้นดินที่ปกคลุมด้วยแสงทอง แววตาท่านสงบเย็น ราวกับมองเห็นความจริงที่อยู่เหนือสิ่งที่สายตามนุษย์ทั่วไปจะมองเห็น ศิษย์ที่อยู่ห่างออกไปค่อยๆเดินเข้ามา พวกเขามองท่านด้วยความเคารพปนความงุนงง ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าถาม เพราะบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ลมหายใจของทุกคนช้าลง หัวใจของทุกคนเต้นสอดคล้องกันในจังหวะเดียวกับธรรมชาติ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ดังคล้ายเสียงสวด เสียงนั้นไหลผ่านจิตใจของผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทำให้รู้สึกถึงความสงบที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำพูดใดๆ พระอาจารย์ก้มมองพื้น ท่านก้าวเท้าช้าๆ ดินชื้นใต้ฝ่าเท้าเย็นและนุ่ม กลิ่นหญ้ากลิ่นใบไม้และเสียงของโลกธรรมชาติหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจของท่าน ศิษย์คนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา หลวงพ่อท่านไม่กลัวหรือครับ พระอาจารย์เปลี่ยนเงยหน้าขึ้น สายตาท่านเต็มไปด้วยความเมตตา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า กลัวก็เป็นเพียงเงาแห่งใจ ถ้าไม่มีเงาใจก็ไม่หวั่นไหว ศิษย์ทุกคนก้มกราบ ไม่มีคำตอบอื่นใดจำเป็น เพราะคำพูดนั้นเพียงพอจะสะเทือนถึงส่วนลึกของจิตใจ เสียงระฆังวัดที่ไกลออกไปดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน มันลอยมาตามลมเหมือนเสียงที่เตือนให้ระลึกถึงความไม่เที่ยง พระอาจารย์เปลี่ยนเดินต่อไปตามทางดินเล็กๆ แต่ละก้าวของท่านเต็มไปด้วยสติ เสียงเท้ากระทบพื้นเบาเหมือนเสียงหญ้าเอ็นตัว แสงแดดอ่อนๆตกต้องใบหน้าของท่าน ราวกับธรรมชาติกำลังมอบพรให้แก่ผู้มีใจสงบ ในขณะนั้น ศิษย์รูปหนึ่งหันกลับไปมองในทิศทางที่ช้างหายไป เขาเห็นเพียงเงาเคลื่อนไหวลึกเข้าไปในป่า เหมือนเงานั้นยังคงจ้องมองกลับมา แต่ไม่ใช่ด้วยความโกรธ เป็นความสงบที่มีชีวิตอยู่ในสายตาของสัตว์ใหญ่ เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ยังคงดังอย่างต่อเนื่อง คล้ายเสียงภาวนาที่ไม่มีวันจบสิ้น แสงสีทองเริ่มจางลง ท้องฟ้าเริ่มกลายเป็นสีส้มแดง เงาของพระอาจารย์ทอดยาวไปตามพื้นดิน เหมือนเงานั้นกำลังค่อยๆละลายไปกับแสงสุดท้ายของวัน เมื่อถึงศาลาเล็กกลางป่า พระอาจารย์นั่งลงบนพื้นไม้ ท่านหลับตา เสียงสวดเบาๆดังขึ้นจากริมฝีปาก เป็นบทภาวนาแห่งความเมตตา บทสวดที่กล่าวถึงการปลดปล่อยสิ่งทั้งหลายจากความกลัวและความยึดมั่น ศิษย์ทุกคนค่อยๆนั่งตาม เสียงสวดรวมกันกลายเป็นคลื่นเสียงแห่งความสงบ ป่าทั้งป่าราวกับหยุดฟัง เสียงจิ้งหรีดเงียบ เสียงใบไม้หยุดไหว ทุกอย่างนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน ในใจของแต่ละคน มีเพียงความสงบ และความเข้าใจว่า แม้ในช่วงเวลาแห่งอันตรายที่สุด หัวใจที่สงบสามารถเปลี่ยนสิ่งนั้นให้กลายเป็นบทเรียนแห่งธรรมะได้ หลังจากการสวดเสร็จสิ้น พระอาจารย์เปลี่ยนลืมตาช้าๆ แสงของตะวันสุดท้ายสะท้อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น เหมือนมีแสงภายในที่ส่องออกมาเอง ชีวิตก็เหมือนสายน้ำ ท่านเอ่ยเบาๆ มันไหลไปไม่เคยหยุดไม่เคยหวนกลับ แต่แม่น้ำไม่เคยกลัวภูเขาไม่เคยหนีจากหิน เพราะมันรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นทางของมันเอง ศิษย์ทุกคนฟังเงียบๆ คำพูดนั้นเหมือนเสียงระฆังในใจ สะท้อนยาวนานและไม่ดับลงง่ายๆ เมื่อความมืดเริ่มเข้าปกคลุมป่า แสงดาวแรกปรากฏบนท้องฟ้า เสียงแมลงกลางคืนเริ่มขับขานแทนเสียงนกยามเย็น พระอาจารย์ยังคงนั่งนิ่ง ดวงตาท่านมองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ราวกับกำลังมองเห็นความต่อเนื่องของชีวิตในทุกแสงสว่างเล็กๆ ศิษย์รูปหนึ่งกล่าวเบาๆ หลวงพ่อครับ เมื่อเช้าช้างตัวนั้นมันดูเหมือนจะโกรธแต่สุดท้ายกลับนิ่งเหมือนมันเข้าใจอะไรบางอย่าง พระอาจารย์เปลี่ยนยิ้ม เพราะเมื่อใจผู้หนึ่งสงบใจของอีกผู้หนึ่งย่อมสะท้อนความสงบนั้นกลับมา ลมพัดผ่านอีกครั้ง เสียงระฆังใบเล็กที่แขวนอยู่หน้าศาลาดังแผ่วๆ เสียงนั้นสอดคล้องกับเสียงลมหายใจของทุกคน เวลาผ่านไปอย่างเงียบงัน แสงไฟจากเทียนเล็กๆในศาลากระพริบเบาๆ ทุกคนหลับตาเข้าสู่สมาธิ เสียงสวดมนต์แผ่วเบายังคงก้องอยู่ในอากาศ ภายในใจของแต่ละคน ภาพของช้างใหญ่ในเช้าวันนั้นยังคงชัดเจน แต่ความกลัวกลับกลายเป็นความเข้าใจ และความเข้าใจกลายเป็นเมตตา เมื่อแสงเทียนสุดท้ายดับลง พระอาจารย์พูดเพียงสั้นๆ ทุกชีวิตล้วนเดินทางตามเหตุแห่งกรรม ไม่มีผู้แพ้ไม่มีผู้ชนะ มีเพียงการเรียนรู้ที่จะเข้าใจความจริง คำพูดนั้นลอยไปในอากาศ ผสมกับกลิ่นดินและเสียงธรรมชาติ กลายเป็นเสียงแห่งสัจธรรมที่ก้องอยู่ในใจของทุกคนในยามดึกสงัด ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว เสียงแมลงยังคงขับขาน และในส่วนลึกของป่าที่มืดมิด มีเสียงช้างเปล่งเสียงเบาๆ ไม่ใช่เสียงแห่งความโกรธ แต่เป็นเสียงแห่งความสงบ เสียงที่เหมือนกับกำลังสวดมนต์ตอบกลับพระอาจารย์ เสียงลมหายใจของช้างค่อยๆแผ่วลง ร่างใหญ่ที่เคยเคลื่อนไหวอย่างหนักแน่นหยุดนิ่งตรงหน้า ฝุ่นที่ฟุ้งกระจายรอบกายค่อยๆจางหายไปกับลม พระอาจารย์เปลี่ยนยืนนิ่งดวงตาท่านยังคงสงบ ริมฝีปากท่านภาวนาเบาๆราวกับพูดกับสายลมและทุกสรรพสิ่งรอบตัว ชั่วขณะนั้นป่าเงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจของชีวิตสองชีวิตที่อยู่ตรงกันข้าม ดวงตาของช้างที่เคยแดงเรื่อเริ่มอ่อนแสงลง มันกระพริบตาเหมือนเด็กน้อยที่เพิ่งตื่นจากฝัน ราวกับว่าความเมตตาในใจพระอาจารย์ได้แตะต้องถึงวิญญาณของมัน พระอาจารย์ก้าวเข้าไปใกล้เพียงครึ่งก้าว ท่านวางมือเบาๆลงบนหัวช้าง นิ้วมือของท่านสั่นไหวเล็กน้อยเพราะแรงลม ทุกชีวิตเกิดมาเพื่อเรียนรู้และกลับคืนสู่ความสงบ เสียงท่านเบาราวกับเสียงน้ำไหล ช้างยืนนิ่ง ราวกับเข้าใจในถ้อยคำ น้ำตาใสๆหยดหนึ่งไหลจากดวงตาของมัน ตกลงบนพื้นดินข้างเท้าพระอาจารย์ เวลาผ่านไปช้าๆ พระอาทิตย์คล้อยต่ำ แสงสีทองอาบทั่วผืนป่า ร่างของพระอาจารย์ดูเปล่งประกายท่ามกลางแสงนั้น เงาของช้างทอดยาวคล้ายคุกเข่าลงต่อหน้าท่าน ผู้ที่อยู่ไกลๆมองเห็นภาพนั้น ไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ มีเพียงความรู้สึกอันลึกล้ำ เหมือนกำลังมองเห็นการให้อภัยในรูปร่างของมนุษย์และสัตว์ พระอาจารย์เปลี่ยนหันสายตาไปยังขอบฟ้า รอยยิ้มบางเบาแต้มบนใบหน้า ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่ด้วยความเข้าใจ ช้างเงยหัวขึ้น มันหันหลังกลับอย่างช้าๆ ก้าวเดินเข้าป่าลึกโดยไม่หันกลับมาอีก เสียงฝีเท้ามันค่อยๆหายไปในระยะไกล พระอาจารย์มองตามด้วยแววตาอ่อนโยน แสงสุดท้ายของวันสาดผ่านยอดไม้ตกกระทบใบหน้า รอยยิ้มของท่านนิ่งสงบ เต็มไปด้วยเมตตาและการยอมรับในสัจธรรมของชีวิต เมื่อค่ำคืนมาถึง พระเณรจากวัดที่อยู่ใกล้ได้เดินทางมาตามทางเดิม พวกเขาพบผ้ากาสาวพัสของพระอาจารย์พับเรียบร้อยอยู่บนหิน ข้างๆมีรอยเท้าช้างขนาดใหญ่และดอกไม้ป่าที่หล่นอยู่รอบๆ ทุกคนยืนเงียบ ไม่มีคำพูดใดออกจากปาก เพียงหลวงปู่รูปหนึ่งกล่าวเบาๆ ท่านไม่ได้จากไป ท่านเพียงกลับสู่ความสงบที่แท้จริง ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าแตะปลายจมูก เสียงระฆังวัดไกลๆดังแผ่วมาในยามสนธยา ราวกับโลกกำลังถวายความสงบแด่ผู้ที่เข้าใจธรรม วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมารวมตัวกัน ไม่มีใครเห็นช้างตัวนั้นอีกเลย แต่ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในคืนก่อนรุ่งสางพวกเขาได้ยินเสียงระฆังในป่าดังขึ้นเพียงครั้งเดียว เสียงนั้นใสและยาว เหมือนเป็นสัญญาณของการจากลาอย่างสงบ เสียงที่ไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือการเริ่มต้นของความสงบในใจทุกคน เรื่องของพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป กลายเป็นเรื่องเล่าที่ถูกกล่าวถึงรุ่นต่อรุ่น ไม่ใช่ในฐานะเหตุการณ์โศกเศร้า แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความเมตตาสามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความเข้าใจ ในยามค่ำที่เงียบสงัด บางคนบอกว่าหากตั้งใจฟังให้ดี จะได้ยินเสียงระฆังนั้นอีกครั้ง แผ่วเบาในสายลม ดังเสียงของพระอาจารย์ที่ยังคงภาวนา เพื่อให้ทุกชีวิตได้พบหนทางสู่ความสงบที่แท้จริง